สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาส่งงานนะครับ ผมให้ช่างหมัดนะครับ ผมอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับออเดอร์เข้ามาเป็นตัวครอสโมเข้า 1 ออก 3 นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะต่อให้เห็นนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง โดยผมใช้ปรีโมรุ่นรากหญ้าของผมเนี่ยนะครับ ในการต่อช่อง Input ขาเข้าเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวสัญญาณเส้นนี้เป็นสัญญาณ Input นะครับมาจากเครื่องเล่นนะครับ ผมก็วิ่งเข้าช่อง aux หรือว่าช่อง CD <coughs> ก็ได้นะครับ แล้วก็ออกจากช่อง front นะครับที่ pre เนี่ยนะครับผมช่อง front หรือ rear ก็ได้นะครับ มาเข้าชุด Input ชุด Input ชุดนี้ นะครับผมของ cross นะครับ แล้วก็ชุด low นะครับก็ไปเข้า power sub นะครับตัวนี้นะ ชุด low นะครับไปเข้า power sub แล้วก็ mid ก็คือ power กลาง high ก็คือ power แหลมนะครับผมตอนนี้ผมให้ L R L เป็น power แหลม แล้วก็ R เป็น power กลางนะครับผมก็ต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ มันขำแป๊บๆหนึ่งนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงเข้ามาดู ผม test เป็น sound นะครับของเราสื่อนะครับผม เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ตัวนี้เป็นเข้า1ออก3นะครับ ลูกค้าไม่สามารถที่จะปรับ sub ตรงนี้ได้นะ ความถี่จะเป็นความถี่รวมจากชุด pre 7 band ตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าตัว cross เลยนะครับ ทีนี้ cross ก็จะแบ่ง sub 3 ตัวกลาง 3 ตัวแหลม 3 ตัวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากได้ความถี่ประมาณไหนก็ปรับได้เลยนะ อันนี้แหลมนะครับ ตัวนี้แหลม ตัวนี้กลาง นะครับโป๊ะแรงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ชุด sub นะครับ ผมไม่มีแบตนะพอดีแบตมันเสื่อมนะครับ อัดไม่ได้เลยนะครับ power มันตัด กำลังสั่งไปแล้วนะครับ แบตยังไม่มา ว่าแค่ switching ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับ ผมขอเบา sub นิดนึงนะครับ เร่งแรงๆ แนวโป๊ะๆแรงๆนะครับ ใครชอบแหลมเยอะๆก็เปิดแหลมเยอะๆนะครับ ความถี่นะครับ เอาปลายแหลม เอาแหลมปนเสียงกลาง ปลายแหลม ตัวนี้กวาดความกว้างของ curve นะครับ ยิ่งเราเปิดไปนะครับ curve มันก็จะเล็กลงนะครับ ยิ่งเราปิดกลับมา curve มันก็จะกว้างพอมันกว้างเนี่ยมันจะเอาความถี่กลางปนเข้ามาด้วย นี่ผมเปิดไป เกือบสุดนะครับ มันก็จะเล็กนะครับ แล้วก็เอาความถี่เฉพาะที่เราต้องการ นี่กลาง กลางปนแหลม แหลม ปลายแหลมนะครับ ลองดูนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ปรับเอาได้เลยนะครับ ส่วนเสียงกลางก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราหมุนกลับไปเนี่ยมันจะได้ติด low เยอะนะครับ ติดกลางปนเบสมา แต่ว่าถ้าหมุนกลับมาเนี่ย มันจะติดกลางปนแหลมนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับนะ อันนี้เป็นความดัง เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าใครบอกว่าเสียงโป๊มันเยอะเกินนะครับ ก็เบาที่ปรีได้ นะครับ เนี่ยคลอสมันต้องทำงานร่วมกับปรีนะครับ เสียงถึงจะดีถึงที่จะ control เสียงได้ครบนะครับ <laughs> power ตัด เร่งไม่ได้เลย <laughs> switching 30 แอมป์นะครับ เอาไม่อยู่ แรงมากนะครับ เอาไม่อยู่เลยนะครับ คือลำพังแค่ปรีตัวเดียวเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วนะครับลำพังแค่คลอสตัวเดียวมันก็แรงอยู่แล้ว ทีนี้พอเราเอามาเสริมกันเนี่ยนะครับผมความถี่มันจะยิ่งแรงยิ่งชัดขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ แนวเสียงประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ผมช่างหมัดนะจาก ออเดอร์เข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะส่งไปให้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นปรีโมหรือคลอสโมนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 084-964-4001 นะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ